คือไม่เข้าใจว่าทำไมพื้นรถมันต้องสกปรกเร็วขนาดนี้ แค่ฝนตกนิดเดียว โคลน ขยะ เศษใบไม้ ครบ แถมบางวันมีกลิ่นอับขึ้นมาเฉยๆ แบบอะไรวะเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ เออ รถมันก็ต้องเลอะบ้าง แต่พอมันเป็นบ่อยๆ เริ่มรำคาญ ล้างก็ยาก ถูไปเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดจริง แล้วกลิ่นนี่คืออยู่กับตัวไปทั้งวัน จนมีคนแนะนำให้ลองเปลี่ยนพรม เขาไม่ได้บอกเยอะนะ แค่บอกว่าลองดูแล้วจะเข้าใจ ก็เลยลองพรมหนัง 6D ดูแบบไม่คาดหวังอะไรเลย บอกเลยชีวิตดีขึ้นจริงๆ พื้นสะอาดขึ้นแบบเห็นได้ชัด เดินเท้าเปล่าก็ยังสบาย กันน้ำคือกันจริง ไม่ลื่นด้วย ที่สำคัญคือล้างโคตรง่าย ฉีดน้ำทีเดียวจบ คือทุกอย่างดูเรียบร้อยขึ้น กลิ่นก็หาย เหมือนรถใหม่เลยอะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนอกจากเปลี่ยนพรม ใครใช้ Yaris Cross แล้วเจอปัญหาเหมือนกัน ลองดู บางทีมันไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งคัน แค่พรมดีๆ ก็เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ